สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวลุงบอลนะครับทางช่องลุงบอล Channel นะครับตอนนี้ลุงบอลก็ทำงานอยู่นะครับออเดอร์เข้าแล้ววันนี้มีผัดพริกเผาปลาหมึกนะครับลุงบอลจะทำให้ทุกคนดูนะครับทำง่ายๆทำไวและต้องอร่อยนะครับสไตล์อาหารไทยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม ตามมาดูกันเลยนะครับวันนี้ผัดพริกเผาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าทานที่ร้านนะครับ จุดไฟนะครับปิดแก๊สนะครับ เราใส่น้ำมันพืชเลยนะครับ ไฟแรงนิดนึงนะฮะ แต่น้ำมันนิดหน่อยพอ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่นี่คือพริกพริกจินดานะครับพริกจินดาโขกกับกระเทียมนะครับ ใส่ไปก่อนเลยนะอันดับแรกนะฮะ คั่วพริกให้หอมครับผม วันนี้ไม่มีเวลานะครับเลยต้องถ่ายของจริง พอพริกหอมแล้วเราก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ นิดเดียวนิดเดียวใส่ไปนิดเดียว แล้วก็ใส่พริกเผา พริกเผาก็หาซื้อทำได้ทั่วไปเลยนะครับใครชอบยี่ห้อไหนก็เอายี่ห้อนั้นนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ เติมน้ำสต๊อกอีกนิดนึงใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่านะครับ ปรุงรสนะครับเวลาปรุงรสนะครับผัดพริกเผาเราก็ใส่น้ำปลา ใช้น้ำปลาดีหน่อยนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ กะปริมาณเอานะครับเพราะว่าอาหารของลุงบอลเนี่ยจะ จะไม่บอกว่าใส่อะไรเท่าไหร่นะครับเอาตามชอบแล้วก็น้ำมันหอยครับผม น้ำตาล ชูรสนะครับ แล้วก็รสดี เห็นไหมครับน้ำจะงวดเข้ากันเลย หลังจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกเลยนะครับ ปลาหมึกนี่เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วันนี้ลูกค้าบอกว่าเน้น หนวดปลาหมึก ลุงบอลจัดให้ครับผม ตามด้วย หอมใหญ่แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะครับเพิ่มสีสันนะครับ ปิดท้ายด้วย ใบโหระพาครับ ผัดเลยครับ เป็นไงครับ สีสันน่าทานไหมครับ เดี๋ยวเรารอปลาหมึกสุกอีกนิดหนึ่งนะครับ อย่าสุกเยอะนะครับ เดี๋ยวมันหด หลัง <coughs> ฉุนนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ชิมรสครับผม ผัดพริกเผาจะออก เผ็ดเค็มหวานนะครับทุกท่าน โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ มาครับ ง่ายๆครับ อาหารไทยทำง่าย ทำเร็ว และต้องอร่อยนะครับ รับรองอร่อยแน่ทำตามสูตรที่ลุงบอลบอกนะครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ปลาหมึกผัดพริกเผา ครัวลุงบอลครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงบอล Channel นะครับทำอาหารไทยง่ายๆทำง่ายทำเร็วแล้วก็ต้องอร่อยนะครับ แล้วลุงบอลจะมาทำคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ